เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้อยู่กับผมโก๋เจี๊ยบเช่นเคยนะครับนะ และวันนี้นะผมจะมาเล่นแบล็คแจ็คแบบทฤษฎีใหม่ของเราอีกแล้ว ทฤษฎีบวกไม้ละ100ครับ คือเราจะใช้ทฤษฎีเล่นไม่ขอนะอันดับแรกเลยทฤษฎีแรกเล่นไม่ขอส่วน อันที่สองเนี่ยเราจะเล่นการเดินเงินแบบทบในทบทุกคนพอเข้าใจไหมทบในทบอะ ทบในทบสมมุติว่าผมเล่นเนี่ยผมเอาทุนมา2,900ใช่ไหมเนี่ยที่จะเล่นให้ดูนะผมเตรียมไว้2,900ไม้แรกผมจะเล่นแค่ไม้ละ100ผมหวังกำไรแค่ไม้ละ100ต่อให้เราจะเสียหรือชนะแต่เราจะทบไปให้เราแบบคำนวณว่าเราได้ไม้ละ100ก็คือ สมมติไม้แรกเราเล่นไป100ใช่ไหมถ้าเราเสีย ไม้ที่สองนะครับปกติคนจะทบ200แต่เราไม่ทบ200เราจะทบไป300เลย ถ้า300เสียอีกเราก็ทบไป600เราคูณอ่ะ บางคนถ้าสมมติเล่นไม้ละ100ถ้าเขาทบปกติเขาจะแบบ100 200 400 800ใช่ไหมแต่ของเราไม่ครับของเรา100 300 600เราคูณ3อ่ะเราแบบกะเอาทุกดอกอ่ะ เพราะผมมองว่าทฤษฎีแบล็คแจ็คนะมันน่าจะเสียไม่ติดต่อกันจนทุน2,900ไม่พอหรอก แต่ถ้าเล่นแบบไม่ขอนะเล่นแบบไม่ขอมาที่เราเคยทำกันไปใช่ไหม ก็มาลองดูกันหน่อย เนี่ยเอาทุนมา2,900นะวันนี้ มาดูผมเล่นแค่5ไม้นะก็คือกำไรเราต้อง500เนาะ โอเคไม้นี้เจ้าถือเอ็ดนะครับ เราไม่ขอนะเราถือ14นะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็ลองดูไปพร้อมๆกันนะแล้วลองทำความเข้าใจไปด้วยนะผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกนะ เราไม่ขอนะประกันยังไม่ทำทุน2,900เนี่ยผมว่า มันเป็นทุนที่แบบเหมาะสมนะสำหรับการเล่นไม้ละ100ไม้ละ100ลองมาเล่นดูนะ ว่ามันจะแบบมัน work หรือเปล่ามีคือนี่ผมไปนั่งคิดมาไง คือถ้าทบแบบมันก็ยากนะแต่ถ้าเราแบบทบแล้วเราเล่นไปด้วยแบบเราขอไปตามเกมอ่ะ บางทีมันก็มีโอกาสที่จะเสียแบบติดต่อกันเยอะถูกไหมแต่ถ้าเราเล่นแบบทฤษฎีที่แบบไม่ขอมันไม่ขออ่ะ เหมือนที่เราเคยทำคลิปแบบถ้าแต้มเราเกิน12คือเราไม่ขอลุ้นเจ้าแตกผมว่าแม่งได้อยู่นะเว้ย มารอดูกัน คูณ2,960เฮ้ยมันจะขออะไรเยอะแยะนี่ใครมันขอวะ สำหรับใครสนใจนะครับเล่นแบล็คแจ็คนะทักมาได้นะครับนะ เจ้า13นะ เจ้า17โอเคเจ้าไม่ขอเพิ่มนะครับรุ่นไม่ได้โอเคไม้แรกเราเสียนะครับมาต่อมาเราทบไปที่300เลย300ก็เท่ากับว่าเราจะได้ทุนของรอบที่แล้วคืนแล้วได้กำไรของรอบที่แล้วแล้วก็ได้กำไรของรอบนี้ พอจะเข้าใจไหม4นะแจ็คเป็น14เจ้าก็ถือ4แล้วไม่ขอแล้วนะครับนะ14ตาม step เรานะตามสูตร ผมยังไม่ได้ลองนะนี่ก็คือลองครั้งแรกนะลองแบบไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะ H ก็เป็น15เราขอ ไวๆหน่อยเฮ้ยโอ้มันจะเอ็ดอะไรแจกแต่หนึ่งคืออะไรอ่ะ มันไม่แจกตอนที่แบบเป็น2ใบแรกอ่ะเออมันแจกอะไรตอนแบบนี้เนี่ย ไวๆได้ไหมครับพี่โอ้เสียเวลา นี่5 นาทีแล้วเนี่ยยังเพิ่งได้แค่เล่นไม้ที่2ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ โอ้คลิปนี้นานแน่เลยครับทุกคน โอเคเจ้า15นะแตกไหม เอ้าเจ้า26นะโอ้มันเปิดไวจัดเลยดูไม่ทันเลยอ่ะ เป็นไงครับเรา กำไรนะเมื่อกี้กำไร200นะเราเล่น2ไม้นะเพราะเรามา2,900ใช่ไหมตอนนี้มี3,000แล้วก็เพิ่งลงไปอีก3,100เนี่ยเขากำไรไม้100นะตามสูตรนะ เออ เอาไว้เสียก็ได้100นะเออถ้าเล่นทุบแบบที่ผมบอกนะแบ็คแจ็คอุ้ย20แต้มโอเคเยอะอยู่ เจ้าถือ5ด้วย ผมไม่20ชนหรอกมั้ง หรือไม่ใช่แบบ คงไม่เปิดได้6เป็น11แล้วก็เปิดได้แบบ10เป็น21นะถูกไหม เฮ้ย ฉัน20แต้มเนี่ยฉันต้องได้เงินคุณหรือเปล่า <coughs> ไปไหนเว้ยอีหมวยนี่มันดูช้าๆว่ะ เออขัดใจอ่ะ เฮ้ยใครมันขออีกแล้ววะ โอเคเจ้าเปิดมา7นะครับ โอเคเจ้า17นะโอเคร้อยไม้นี้เราได้นะกำไรละ300ละตอนนี้อีก2ไม้เท่านั้นนะเออขออีก2ไม้เท่านั้น แต่2ไม้นี่คือก็ต้องเข้านะถ้าไม่เข้าเราก็ต้องทบจนกว่ามันจะเข้านะเออก็เอาง่ายๆแบบไม้ละ100อ่ะ โอเคแจ็คเราได้10นะวิเราได้อยู่นะในรุ่นนะ ขอขอบมาให้เป็น20หน่อยเว้ยเจ้าถือ10เจ้าก็มีโอกาส20แต้มนะ นี่ต้องขอนะครับนะทฤษฎีไม่ขอเรามันยังไม่ถึง12นะผมขอนะ แต่ถ้ามันเกิน12ก็คือไม่ขอ โอเค7นะเรา17โอเคพอครับเป็นเจ้านะเจ้าแบบไพ่กำกำกงกรวงอ่ะ กงกงอ่ะไอแมวกงนี่กงมันไพ่ขอบอ่ะไพ่กงกรวงกรวงอ่ะ แต่มาแบบ3 4 5แล้วเปิดอีกทีแบบได้10อ่ะ ครับ6 เจ้า16อีก39โอ้อะไร โอเคไหมนี่เราเสียนะครับเราก็ต้องทบนะ เออ300นะ <coughs> ไปกันยาวๆครับ เอาไพ่หมดเหรอ อันนี้ไม้ดีเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมลืมแล้วเนี่ย16นะเราพอนะโอ้แต่เจ้าแจ็คนะโอ้ไพ่สำรับสุดท้ายนี่โคตรน่ากลัวผมบอกตรงนะ ไพ่แบบรอบที่จะเปลี่ยนสำรับใหม่เนี่ยเจ้าไม่ชอบเอาไปแดกนะเว้ย ลางสังหรณ์ผมนี่แบบรู้เลยว่า20อะ ทีละของ8 8นั่นกูว่าละ โอเคเราเสีย300รอบนี้เราต้องเล่น600นะครับเราจะทบจนกว่าเราจะได้นะ ด้วยทุน 3,000 นั่นดูว่าต้องว่าทบพอหรือเปล่านะกับการที่แบบเล่นทฤษฎีไม่ขอด้วยว่ามันจะ ทำให้เราวินก่อนหมดตัวหรือเปล่านะ มันก็มีความเสี่ยงนะทฤษฎีนี้นะแต่เราก็ลองกันมาแล้วเนาะ คลิปเก่าๆแล้วจริงๆผมก็เล่นไปแล้วนะที่แบบทฤษฎีไม่ขอมันก็แบบไม่ได้แพ้มันไม่ได้แพ้เยอะมันก็มีชนะมาโหยเห็นนะ โอเคเจ้าแจกนะครับ10นะ14โอเค ใครไม่ค่อยสวยเลยวันนี้ได้แต่14นะหลายรอบละ แต่เราจะไม่กัดฟันขอเด็ดขาดนะครับเราจะไม่นอกลู่นอกทางเอ้ยเอาลั่นขออภัยด้วย เราจะไม่นอกลู่นอกทางเด็ดขาด ก็ขอเป็น17โฮราโฮรา เฮ้ยรออะไรอ่ะ9จะมีคนขออีกเหรอเจ้าเท่าไหร่ เจ้า18เจ้ายังแดกอีกโอ้งงอ่ะ โอเคเมื่อกี้600รอบนี้เราต้องลง1,200นะ โอ้ถ้ารอบนี้ไม่ได้นี่ผมว่าวิกฤตใหญ่นงแน่นะรอบนี้ถ้าไม่ได้นี่ถือว่าทฤษฎีที่เราตั้งใจกันมานี่ถือว่าล้มเหลวนะ โอเค20แต้มได้ลุ้นนะ ทำไมนี่เข้าก็เป็นไม้ที่5ป่ะ ก็จะเป็น1,200 2,400 2,400บวกที่เราเหลืออยู่ 1,000 ก็โอเคนะเพราะเราเอามา 2,900 นั้นเราจะมี 3,400 ก็แบบกำไร500นะ กำไร500อ่ะ ไอ้ขอเนี่ย4แต้ม ไปเจ้าเปิดไปให้งงๆไปเปิดได้10แล้วก็เปิดได้อีก10อ่ะเป็น25ไป ไปเจ้าไป อีหมวยไปเปิดไพ่แย่ๆไป โอ้รอนานแท้วะใครมันเล่นเยอะแยะวะ มันชอบมีคนแยกไพ่นะแต่ก็เข้าใจได้นะสำหรับพวก สายลุ้นนะไพ่10 10คู่อะไรเงี้ย พระเจ้าถือ5นะเจ้าไพ่ไม่ค่อยสวยไงมันลุ้นได้อยู่ ลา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 เราก็รอต่อไปนะรอคนอื่นเล่นน่าจะหมดแล้วมั้ง ยังมีอีกเหรอ เจ้าเปิดละเจ้า15 10ไหมโอ้โหเหมือนที่เราคิดไว้เป๊ะ เหมือนตาเห็น โอเคครับเนี่ยเป็นไงครับทุกคนเรากำไร500นะตามทฤษฎีนะครับนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนี้ให้ดูอีกนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะหรือว่าอยากดูอีกนะก็คอมเมนต์มาบอกได้นะสำหรับวันนี้เจอกันครับทุกคน